สวัสดีจ้าวันนี้เราก็จะพามาชมตลาด ท่าน้ำนนท์กันนะคะ ยามค่ำคืนเนาะ มืดแล้ว ร้านค้าก็ปิดกันหมดแล้วเนาะตลาดนัด เพียงแต่ว่า เราจะมานั่งริมน้ำเนาะ คลายเครียดพักผ่อนจิตใจนิดนึง กลับบ้านกันละ ก็ยังพอมีเนาะตลาดนัดนิดหน่อย ตอนเย็น นี่นะคะหอนาฬิกาจังหวัดนนทบุรี ข้างๆก็จะมีร้านขายของกินเนาะ เป็นยาวไปหมดเลย เที่ยวกันได้นะคะ ของกินเยอะ ใครบ้านอยู่แถวท่าน้ำนนท์ก็มาหาของกินแถวนี้ได้นะคะ นี่นะคะบรรยากาศท่าน้ำนนท์